ขอให้แม่มีความสุขในทุกคราว เป็นดวงดาวในใจลูกตลอดไป
วันนี้ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีของชาวชมรมนครศรีธรรมราชนะคะ ชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติจังหวัดนครศรีธรรมราชได้จัดงานภายใต้ชื่อว่า
รวมใจแม่เพื่อแผ่ผู้ยากไร้
ค่ะ
เทิดไท้แม่ของแผ่นดินค่ะ
ครับหนึ่งสองครับ สอง
ต้องร้องเพลงเปิด เวที
อาหารของความอาทรแม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็นเด็กดีให้เจ้ามี พลังให้เจ้าเป็นความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ลูกรำร้องเพราะต้องการให้บุญ ให้ใจเราใกล้กันให้ดวงตา ใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลังให้เจ้าเป็นความหวังของแม่ต่อไป เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการให้บุญ อุ่นไอรักอุ่นไอรักอุ่นละมุนอุ่นละมุนขอน้ำนมอุ่นจากอกให้ลูกดื่มกินขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน ดอกไม้ เบ่งบานสลอน ทั่ว มอง ใส หา ดอกพิกุล ที่สุนจำปา ลมพัดพา เคย ร้อนรุ่ง รื่นเกสร จันกระพอ ชะ บินวนตอน ก็ได้ใช้ อวดประดิษฐ์ที่แสนสุข
ราชนะคะ
งามมากนะคะของชมรมเรือพระนครศรีธรรมราชค่ะ
ปรบมือดังๆให้กับ
ใจแม่เผื่อแผ่ผู้ยากไร้
เพื่อแผ่ผู้ยากไร้
เทิดไท้องค์ ของแม่จากแม่ของแผ่นดินค่ะ
ค่ะ
โอกาสนี้ก็ต้องเรียนเชิญท่านประธานชมรม
ที่ จันทพัฒน์กุล ได้ขึ้นมากล่าวรายงานขอเรียนเชิญค่ะราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชประธานใน
ที่ในวันนี้ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียน ท่านสมชายลีล่าน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช ดิฉัน นางอารีตัญจพัฒกุล ในนามชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติ ประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช ขอขอบพระคุณ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ ได้มีมติให้มีการจัดงานในเดือนแห่งวันแม่ โดยมีวัตถุประสงค์ หนึ่งเพื่อเทิดพระเกียรติในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา ของสมเด็จพระราชชนนีพันปี มีจิตสำนึกในพระคุณแม่ และได้ตระหนักในหน้าที่ของลูก ที่มีต่อแม่ โดยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเป็นอย่างดี ทั้งภาครัฐและเอกชน และกรรมการและสมาชิกชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช ตลอดทั้งได้รับความอนุเคราะห์ จากองค์การบริหารส่วนจังหวัด ในการให้ใช้สถานที่วัตถุประสงค์ของการจัดงานนะคะ ทางชมรมแม่ดีเด่นจะนำรายได้ทั้งหมด ไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนต่อไป
ผมรู้สึกยินดีนะครับที่ได้รับเกียรตินะครับมาเป็นประธานในพิธีเปิดการจัดงานหารายได้เพื่อการกุศล รวมใจแม่เผื่อแผ่ผู้ยากไร้เทิดไท้แม่ของแผ่นดินนะครับประธานชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับในการขับเคลื่อนรวมทั้ง แม่แม่นะครับ แล้วก็ ที่มาในวันนี้นะครับที่ได้ร่วมกันนะครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับทุกท่านที่มาในวันนี้นะครับ เป็นความหวังของพี่น้องประชาชนนะครับของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับหนึ่งล้านห้าแสนกว่าคนเศษนะครับเป็นความหวังที่ช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่พี่น้องประชาชนให้พี่น้องประชาชนของจังหวัดนครศรีธรรมราชอย่างที่บอกนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ยากไร้ผู้พิการผู้ด้อยโอกาสได้เป็นจุดหนึ่งในการช่วยเหลือโดยผ่านทางประธานชมรมดีเด่นแห่งชาตินะครับประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชก็คือท่านอารีตันจักรพัฒนกุลและก็คณะกรรมการและก็สมาชิกทุกท่านนะครับในนามของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่งผมก็เป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอทุ่งสงนะครับก็ขอขอบคุณนะครับท่านอารีตันจักรพัฒนกุลประธานชมรม แม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชคณะกรรมการทุกท่านแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในวันการกุศลรวมใจแม่เผื่อแผ่ผู้ยากไร้เทิดไท้แม่ของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับและขอให้การจัดงานในวันนี้บรรลุตามวัตถุประสงค์ทุกประการบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเชิญทุกท่านนะครับร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมกันเปิดนะครับ การจัดงานหารายได้เพื่อรวมใจแม่เผื่อแผ่ผู้ยากไร้เทิดไท้แม่ของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ในนามของชมรม แม่เด็ก
เดินส่งแขกด้วยก็คือท่านประธานด้วยนะคะ
ค่ะทุกทุกท่านนะคะโดยเฉพาะวันนี้ท่านค่ะแล้วก็
นะคะและตรงนี้ก็จะเข้าสู่ช่วงไฮไลท์แต่ก็
ใช่ค่ะ
ยินดีต้อนรับด้วยนะคะแล้วก็เรียนท่าน
เป็นพลังแห่งการขับเคลื่อนและ
มาเติบโตมีอาชีพการงาน
ค่ะ รมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช
เอาให้กับขออนุญาต
ท่านสสทรงศักดิ์มุสิกรค่ะ
จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะเรียนเชิญค่ะ
และที่เดินควงคู่มาคนศิลปะวัฒนธรรมค่ะผู้ใหญ่เยิ้มเรื่องดิหรือแม่เยิ้มนะคะ
มากับน้องไปนะคะซึ่งเป็นศิลป์ประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมด้วยเรือท่านบอกว่าท่านไม่สามารถเดินลงข้างล่างนะคะก็ขออนุญาต
คุณย่ายืน
ที่สี่นะคะ คุณสุภักดิ์เหมพานนท์ค่ะท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลบรมราช
การสร้างพยาบาลนี่เป็นหน้า
ก็เป็นอาจารย์สอนที่วิทยาลัยบรมราชชนนีด้วยนะคะ
พยาบาลไปปฏิบัติงานในสถานพยาบาลต่างๆทั่วประเทศวันนี้ควงคู่มากับภริยาคนสวย
ค่ะเรียกว่าเป็นชุดที่ว่าใส่ไปงานก็ได้ใส่ทำงานก็ได้นะคะไปงานประเพณีต่างๆก็ได้ ใช่ค่ะ
ที่เป็นเอกลักษณ์
แทรกคิวนิดนึงนะคะพี่สิริค่ะรถทะเบียนกจกไก่จจาน
เป็นคู่ของห้าร้อยห้าสิบให้ความร่วมมือช่วยเหลือกิจกรรมต่างๆของชมรมด้วยดีมาโดยตรงขอเดินแบบผ้าไทยเดินคู่กับลูกสาวไปที่บางไทรอยุธยาเป็นผ้าไหมธรรมชาติตัวผ้าไหมก็เช่นกันนะแม่ดุษณีสนธิจิตแม่ดีเด่นแม่ผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมผ้าถุงเป็นผ้าไหมมัดหมี่เป็นด้วยมือเส้นโค้งอ่อนช้อยสีบัวมากๆค่ะ
ค่ะแล้วก็เดินคู่กับคุณเทียนทองวชิระคำพจน์นะคะเจ้าของร้านดีค่ะเป็นผู้สูงชาตินะคะสวมใส่ผ้าทอ
ท่านพันตำรวจเอกหญิงอาปเตประยุกต์ผสมชีฟองออกแบบจัดเย็บและสนับสนุนโดยห้องเสื้อของ
ธรรมรงค์ค่ะอดีตข้าราชการกระทรวง
แก้วคุณครูภาษาไทยในชุดเดรสคอปีแยกเดินคู่กันมาเพิ่มความเก๋ไก๋ของชุด
ผ้าขีดทอมือสีฟ้าลวดลายขีดสีดำมาตกแต่งบนเสื้อด้วยนะคะเรียกว่าสง่างามมาก
พันตำรวจโทหญิงทิราพรคุณภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชประกอบกิจการค้าเป็นผลิตภัณฑ์ไม้ร้านคุณยเกียรติ
นะคะและเป็นชุดราตรียาวสวยงามค่ะ
ทุกคู่มีความติดนะคะ
ตอนนี้เรายังอยู่กันในคู่ที่สิบเอ็ด
ประยุกต์กับผ้าลูกไม้ได้อย่างสวย
ของพิกุลค่ะซึ่งเป็นผ้าจากผูกคอผ้ามะม่วงปลายแขนนะคะขึ้นค่ะออกแบบและตัดเย็บโดยห้องเสื้อ
ไทยชุดไทยประยุกต์สีฟ้าตัดเย็บด้วยผ้าไหมสี่เส้นมีความกระโปรงยาวทรงหางปลา
ของเมืองนครลายกลีบบัวนะคะเนื้อผ้าเป็นไหมเมอร์ซีแรลค่ะโทนสีม่วงเคลือบส้มนะคะและเป็นสิริธรรมจำกัดค่ะวันนี้สวมใส่ชุดผ้าไหมไทยทอมือจากฝีมือ จากมือจากร้านแอนเมคมินิต้าเจวเวลรี่นะคะ
ค่ะลายด้วยชุดราตรียาวตัดเย็บด้วยผ้าราชินีตกแต่งด้วยคริสตัลสีม่วงพาสเทลกระโปรงผ้าไหมไทยยกดอกลายมาและถุงมือผ้าลูกไม้ซึ่งเป็นศิลปะการประยุกต์ใช้วัฒนธรรมการแต่ง
ยาพรธรรมรงรัตน์นะคะข้าราชการบำนาญรูปแบบโดยใช้ผ้าลูกไม้ต่อดอกสีขาวมาดูดีมากๆค่ะ
ค่ะต่อมาคู่ที่สิบห้านะคะคุณณริสาสมุนาจากกลุ่มเนินม่วงผ้าทองและความเป็นชุดยาวประยุกต์แต่งด้วยผ้าลูก
เป็น finale แล้วนะคะ
ค่ะแต่ทุกคู่มีความตั้งใจขออนุญาตอ่านในรายนามของคู่ที่สิบเจ็ดนางสาววิสัลยาชโนวรรณะค่ะและคุณพาล่าวันนาการนะคะ
คู่ที่สิบแปดคุณอำพันธ์ทรัพย์สมบูรณ์และคุณสิริวิมลพวกทองค่ะ
คู่ที่สิบเก้าคุณจัญญาวันนะและคุณวานีพงษ์ยี
คู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ คุณภารวตีนะคะอ่อนสิริเดชาและคุณสุกัญญาสุทธิบูรณ์ค่ะ
คู่ที่ ยี่สิบสอง คุณวันดีมงคลการุณเจ้าของร้านอาหารบางรักนะคะและคุณพิมพิพาเลิศยิ่งบุญนะคะเจ๊ใหญ่แห่งห้างหงทองนะคะ
และคู่ที่ ยี่สิบสาม คุณพรทิพย์กาญจนสุวรรณและคุณกนิษฐ์แดงใสนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบสาม คู่ด้วยกันตอนนี้เป็น finale นะคะ
ปรบมือให้กับทุกคู่แห่งหัวใจของการมาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะด้วยความชื่น
มีความรู้สึกว่าทุกท่านสามารถนำผ้าไทยไปประยุกต์สวมใส่แล้วใส่ได้ทุกโอกาสใส่ทำตามได้
ใช่ค่ะต้องขออภัยช่างภาพที่ใช้โทรศัพท์มือถือนะคะอาจจะต้องหลีกทางให้กับช่างภาพที่กำลังบันทึกภาพอยู่ในขณะนี้ต้อนรับท่านนายกต้อยคนสวยกนกพรเดชเดโชค่ะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชเดินทางมาแล้วนะคะ
ก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่อนุรักษ์ผ้าไทยมาอย่างต่อเนื่องนะคะ และพยายามอนุรักษ์เรื่องราวของพลังหญิงด้วยนะคะผ้าไทยด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ยุคนี้ ท่าน
เยี่ยมของทุกท่านนะคะ รวมถึงท่านผู้ที่สนับสนุนในวันนี้ด้วยสมทบทุนให้กับกิจกรรมในครั้งนี้อย่างสมบูรณ์แบบสตาฟค่ะท่านสสค่ะว่า
นี่คือทั้งหมด
ขึ้นบนเวทีเลยค่ะ
ของผู้ร่วมเดินแบบกิตติมศักดิ์ในวันนี้ค่ะเรียนเชิญเดินขึ้นสู่เวทีอีกครั้งหนึ่งนะคะท่านสส
บนเวทีเลยค่ะ ท่านสสว่า
ในฐานะคนหล่อ
ทำยังไงต่อนะคะเรียกว่าเดี๋ยวเรา
หนึ่งหมื่น
นะคะ แต่วันนี้
หนึ่งชมท่านนายกใต้และอบจนครศรีธรรมราชค่ะ
ขอบพระคุณ
ดรธีรวัฒน์ช้างเรียนเชิญนางจุฑามาศกรมชลประทานปัจจุบันท่านเป็นเจ้าของ
สุวรรณพยมเจ้าของร้านกระแสโอสถทำหน้าที่ฝ่ายประสานงาน และเดินแบบในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะพี่หมวยค่ะที่การชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติเจ้าของร้านไอศกรีมสองเราจากอำเภอสิชลค่ะ
เรียนเชิญคุณมารินภูลสวัสดิ์สมาชิกชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติ
ร้านน้ำชาพอใจสิชลนั่นเองนะคะ
และเรียนเชิญท่านประธานบนเวทีค่ะ แล้วก็ ท่านนายกต้อย
คุณชาญวัฒนาอิสระวัฒนาจาก ต่อนะคะ
ประกาศนียบัตรกันเลยนะคะบันทึก
พี่แม่แม่
ค่ะมุสิกรค่ะท่านสส
ท่านสสหนึ่งและมอบกันแบบไม่รู้เบื่อนะคะ
ค่ะ ค่ะ เห็นชุดไม่ได้แบบทีละคนแบบ
ไหนขอให้บอกต่อจากท่านนาวาเอกสมต่อไปท่านผอนี่ถ้าออกงานคู่นี่แสดงว่า
ท่านสมชายลีลาน้อย ท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ท่าน กนกพรเดชเดโช นายกองค์การบริหาร ส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชและก็ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะวันนี้ดิฉัน ต้องขอขอบพระคุณ ทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณมากจริงๆและก็มีความรู้สึกซาบซึ้งใจมากเลยนะคะในความ ที่ท่านได้ ให้โอกาสพวกเรานะคะได้ มาจัดกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยความร่วมมือของทุกท่านนะคะชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาตินะคะก็ขอขอบคุณ ทุกทุกคนทั้งคณะกรรมการทั้งสมาชิกนะคะ ท่านที่บริจาคเงินท่านที่มาช่วยในกิจการ ตั้งแต่ เยอะอยู่มากมายแล้วค่ะ เป็นเดือนแล้วนะคะมีคนให้บริจาคเงินมาบ้าง ใช้เงินที่ได้มาเนี่ยนะคะ ไปเป็นประโยชน์สำหรับคนยากไร้ คนพิการแล้วก็ผู้ที่ด้อยโอกาสนะคะเราตั้งมั่นอยู่ว่าเราจะต้องช่วยเหลือสังคมให้มากที่สุดนะคะ
ประโยชน์และกิจกรรมของชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชต่อไปปรบมือให้กับความสวยงามบนเวทีวันนี้ค่ะ
อบอุ่นใจเนาะคือจริงๆมีความรู้สึกอบอุ่นใจจริงๆค่ะกับการให้กับการส่งมอบเรื่องราวของการช่วยเหลือ
ค่ะขอบพระคุณทุกท่านบนเวทีนะคะเรียนเชิญ เตรียม ค่ะ
ที่ไม่กลับกลายไม่หายใจแม้เพียงจาง
เหลือแต่เชื่อเมื่อคำสัญญา
วอนว่าจงฟัง
แม้สมดังใจแล้วคงเศร้า
ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ได้เป็นหมื่นนอนตื่นได้เป็นแสนนะน้องค่ะ รำวงของเพลงแล้วก็ คุณแม่ครัวนี้ค่ะ น้องโบยใช่เล็ก กระเย้ากระเย้าควรควรควร อ่า โอ้ เช่นนี้หนึ่งมาแล้วค่ะด้วยด้วยหัวแหวนเอา
แหวน
วอแหวน
วอแหวน วอแหวน
วอแหวนรอรอเรือ
วอแหวนรอเรือรอรอเรือ
วัน
นอวันนา
ไป ท่านที่สองต่อไปต่อไป
ต่อไปค่ะ
เดี๋ยว ให้แม่แม่ อ่า อ่าคนละชิ้นค่ะค่ะ
อย่าง
ผมผู้ตามเกียรติ เรียกเป็นชาวประชา อยู่แต่ในชายคาดวงใจรำร้องมองมน
เอา
ใบเดียวค่ะ คนละรางวัลถือก่อนเลยถือก่อน
ข้างในยังไม่ทราบนะคะว่าเป็นใคร รวมรวมไปข้างในได้เลยนะ ถือไว้ก่อนนะคะถือไว้ก่อน อ่า
ตอนนี้ค่ะรางวัลเมื่อกี้อยู่ไหนนะคะ ประมาณว่าจะถือไปแล้ว จ้า
<laughs>